สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับก็ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองตัวปืน KGM40 กันนะครับก็ซึ่งผมปลดล็อกมาได้สักพักนึงแล้วนะครับผมก็มาลองยิงกันดูเลยนะครับผมแม่ขอเวลาพูดหน่อยก็ไม่ได้นะครับผมตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าออกไปได้หรือเปล่า เหมือนจะออกไปไม่ได้แล้วนะเหมือนว่าแต่ก่อนเนี่ยมันออกอู้ นี่นะครับผมค่อนข้างจะเป็นปืนที่ผมรู้สึกว่ายิงมันอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นปืนตระกูลแอสซาลนะครับ เพื่อนดูอยู่เนาะ โอ้ ตะกี้ผมยิงเฉียวใช่ไหมเอ้ยเรียกพูดอ้าวคิดว่าเพื่อนดูอยู่ปฏิทางทิ้งถง เรียบร้อยนะครับหนึ่งศพอันนี้เป็น44นะครับ44 44 44 44บ้าเอ้ยเกือบตายปิงแล้ว100นะครับก็โอเค รับกรรมไปนะครับ ไม่ <laughs> เป็นไรนะไม่เป็นไรเอ้ยเอ้ยตกใจตกใจ จูจูฮะจูจูต้องมีคนวิ่งผ่านตรงนี้บ้างแหละ นี่นะเรา จะมีเปล่าเนี่ย ไอ้ผมมาเถอะ ขอร้องละ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่โอเคครับผมเป็นคนที่เกิดตรงนี้เลยนะแหมจังหวะ อะ อะ อะไรอ่ะ เพิ่งเข้ามาเล่นแป๊บเดียวเองยังไม่ทันได้โชว์ปืนเลย จบซะแล้วแพ้ด้วยอะไรกันครับเนี่ยแบบ โคตรสวยเลยกู